สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือ สกสว มีหน้าที่กำหนดทิศทางแผนด้านวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม และจัดสรรงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือที่เรียกว่า กองทุนส่งเสริม ววน พร้อมเดินหน้าการสนับสนุน ส่งเสริม และขับเคลื่อนด้าน ววน อย่างเป็นระบบ และเห็นผลเชิงรูปธรรมตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ โดยที่ผ่านมาเราได้จัดสรรงบประมาณประจำปี 2563 จำนวน 12,555 ล้านบาท ให้แก่ 53 มหาวิทยาลัย 3 หน่วยงานอื่นในระบบ ววน และ 7 หน่วยบริหารจัดการทุนวิจัย หรือ PMU ได้แก่ วช NIA สวก สวรส บพท บพค และ บพข ตามแผนเชิงยุทธศาสตร์ 4 แพลตฟอร์ม 16 โปรแกรม และได้ปรับปรุงแผน ววน ในปี 2564 โดยเพิ่มโปรแกรมที่ 17 คือ การแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศ ซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างความรู้ และใช้นวัตกรรมในการลดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนจากภัยพิบัติขนาดใหญ่ และปรับ Megatrends and Key Driving Forces ที่จะเป็นแรงผลักดันด้าน ววน เพื่อพัฒนาประเทศ ส่วนแนวทางการจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานในระบบ ววน ปี 2564 ถึง 2566 จะทำการจัดสรรในลักษณะ Block Grant ที่มีความคล่องตัวและยืดหยุ่น เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของประเทศ จัดสรรงบประมาณแบบ Multi Year ให้เกิดความต่อเนื่อง และที่สำคัญคือมีการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษา และภาคประชาสังคม หรือที่เรียกว่า Quadruple Helix โดยมีการติดตามประเมินผลการดำเนินงานตาม Objective and Key Results OKR นอกจากนี้ยังมีการใช้ระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ เชื่อมโยงข้อมูลในทุกระดับ และตรวจสอบความซ้ำซ้อนของแผนงานและโครงการวิจัย ดังนั้น ปี 2564 ถึง 2566 จึงจัดสรรงบประมาณ 2 ประเภท ได้แก่ ทุนสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์ หรือ Strategic Fund และทุนสนับสนุนงานพื้นฐาน หรือ Fundamental Fund ดังนั้นหน่วยงานต่างๆในระบบววน.สามารถยื่นข้อเสนอโครงการเพื่อของบประมาณจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมได้ 2 ประเภท คือ Strategic Fund นักวิจัยสามารถยื่นข้อเสนอโครงการผ่าน 7 PMU ตามประเด็นและช่วงเวลาที่ PMU ประกาศกำหนด Fundamental Fund ยื่นข้อเสนอโครงการผ่านหน่วยงานต้นสังกัด ภายใต้คำของงบประมาณของหน่วยงาน ผ่านระบบ NRIIS ที่เว็บไซต์ nriis.nrct.go.th ในระยะเวลาที่สกสวกำหนด ขั้นตอนการจัดทำและยื่นคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบววน.รับฟังการชี้แจงแผนและแนวทางการยื่นคำของงบประมาณ หน่วยงานจัดทำและยื่นคำขอ หลังจากนั้น สกสว กลั่นกรอง เสนอต่อกสว และรัฐมนตรี เพื่อให้ข้อเสนอแนะ จากนั้น สกสว จะนำข้อเสนอแนะมาปรับปรุง เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณางบประมาณ และกรอกข้อมูลในระบบ e-budgeting เสนอสำนักงบประมาณ และพิจารณาและปรับก่อนจัดพิมพ์ เสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนของรัฐสภาต่อไป เมื่อจัดสรรงบประมาณไปยังหน่วยงานต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การติดตามและประเมินผลจะเป็นกลไกสำคัญในการวัดประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยสกสว ใช้แนวทางการติดตามและประเมินผล 3 แนวทางหลักคือ ติดตามและประเมินผลผลิต ผลลัพธ์ และผลกระทบของการพัฒนาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมววน.ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีการพัฒนาและขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมได้นั้น จำเป็นต้องเสริมสร้างความเข้มแข็งของหน่วยงานในระบบววน.และอาศัยการมีส่วนร่วมจากหน่วยงานทุกภาคส่วนในระบบววน.เพื่อเชื่อมโยงจากระดับนโยบายและยุทธศาสตร์ ไปจนถึงระดับปฏิบัติการอย่างเป็นระบบ ประเทศไทยจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบและการทำหน้าที่ของทุกภาคส่วน ที่ต้องร่วมมือกันใช้งบประมาณที่ได้รับอย่างคุ้มค่ามากที่สุด เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสาธารณะ เพราะทุกบาททุกสตางค์คือภาษีของประชาชน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม และกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม จะมุ่งมั่นทำภารกิจในการขับเคลื่อนระบบวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมอย่างเต็มกำลัง เพื่อให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง